สวัสดีครับ ลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลองห้านะครับ วันนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงและก็ลำโพงให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Combit นะครับเป็น Combit เป็น integrated amp นะครับ เป็น integrated amp นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ครับ มีบลูทูธด้วย อ่า นี่คือรุ่น ซี เอ็กซ์ เอ หกสิบ นะครับ Combit ใหม่กริบเลยครับ ตัวนี้มีกล่องด้วยนะครับ ตัวนี้สวยครับ อ่า ด้านหลังก็จะเป็น อ่า ลำโพงได้สองคู่นะครับ ลำโพงได้สองคู่ แล้วก็จะมี P พี แอล Sub ด้วยนะครับ พี แอล Sub ได้นะครับ ตัวนี้สวยนะครับ สวยมากเลยครับ ตัวนี้ Combit Combit นะครับ และอันนี้ก็จะเป็นลำโพง อ่า ก็จะมีนี่ฮะ Center Pop Audio นะครับ เป็น Signature ตัวนี้เป็น Monitor Audio นะครับ Monitor Audio นะครับ ตัวนี้สวยมากครับ เสียงดี งานอังกฤษนะครับ นี่ก็จะเป็น B แอนด์ ดับเบิลยู หกแปดห้า นะครับ หกแปดห้า Kevlar ดอก หก นิ้วครึ่งนะครับ สวยมากครับ ตัวนี้สภาพใหม่กริบเลยนะครับ อ่า ด้านล่างก็จะเป็น เจ บี แอล Bookshelf นะครับ อันนี้อ่าเป็น รุ่น อ่า อี เอส สามสิบ ครับ ตัวนี้เป็น หกแปดห้า B แอนด์ ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้ก็ B แอนด์ ดับเบิลยู นะครับ C ซี เอ็ม ห้า เอส ทู นะครับ ตัวนี้เป็น ซี เอ็ม ห้า เอส ทู ตัวนี้เสียงดีมากครับ งานสวยมากครับ ตัวนี้เป็นดอก Kevlar นะครับ หก นิ้วครึ่ง แล้วก็ตัว นี้ก็ B แอนด์ ดับเบิลยู เหมือนกัน หก หกศูนย์หนึ่ง เอส ที นะครับ ตัวนี้ เอส ที นะครับ ตัวนี้ สวยมากครับ Kevlar อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น Modern Shot นะครับ ดอก แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้ Kenwood ครับผม ตัวบนนี้ก็จะเป็น เอ็น เอช ที นะครับ เอ็น เอช ที สวยครับ เอ็น เอช ที ตัวนี้ Bookshelf ตัวเล็กครับ ตัวสวย ด้านนี้ก็จะเป็นซับวูเฟอร์ของ Klipsch นะครับ แปด นิ้ว ตัวนี้จะเป็น Yamaha สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้สวยครับ Yamaha ตัวนี้เป็น เจ บี แอล Klipsch นะครับ J เออ เจ บี แอล Subwoofer นะครับ ตัวนี้ดอก สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้ อ่า ด้านนี้ก็จะเป็น เอ วี อาร์ นะครับ เอ วี อาร์ เอ วี อาร์ นะครับ ตัวนี้ไฟ สองร้อยยี่สิบ ได้ครับ Yamaha นะครับ มีรีโมทครบ ด้านนี้ก็จะเป็น Denon นะครับ Denon Denon เครื่องเล่น ซี ดี Victor อ่า Denon ตัวนี้ใหม่อยู่นะครับ ตัวนี้สภาพดีมีรีโมทนะครับ ตัวล่างก็จะเป็น Pioneer นะครับ ดูหนังฟังเพลง ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ด้านนี้ก็จะเป็น Denon นะครับ ตัวใหญ่นะครับ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสอง นะครับ นี่ก็ Infinity นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น พี เอช บี พี เอช บี ดูบนก็จะเป็น Bose นะครับผม เป็น Bose นี่ก็จะเป็น Yamaha นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้รุ่นนี้รุ่นยังใหม่อยู่ครับ พวกนี้รุ่นใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็น เอส เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ตัวใหญ่ครับ Yamaha นะครับ Yamaha ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ก็จะเป็น Tannoy ครับ Tannoy ลายไม้สวยครับ ชุดนี้ก็จะมี Yamaha นี่คือซับ สิบสอง นิ้วนะครับ ตอนนี้ใหม่แกะกล่องเลยครับ ยังไม่ได้แกะกล่องเลยครับ เพราะว่าของใหม่เลย ยังไม่ได้แกะซีล ยัง ถ้าขายก็ขายยกกล่องไปเลยนะครับ สิบสอง นิ้วของพกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Receiver ไอ ที ที นะครับ ไอ ที ที นะครับ ตัวนี้เป็น Receiver นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับผม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลองห้านะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจก็โทรมาถามเบอร์นี้ได้เลยครับ ราคาต่อรองได้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ